สวัสดีค่ะ มีรถซีดาน 4 ประตูสภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ MG5 1.5x Sunroof Turbo Gear Auto คันนี้ปี 2016 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้น ดาวเริ่มต้นที่ 20,000 บาทนะคะ ส่งเดือนละแค่ 5,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมาก ๆ เลยนะคะ MG5 1.5X Turbo Sunroof เกียร์ออโต้ปี 2016 ค่ะ 279,000 บาทเท่านั้น ราคาโปรโมชั่นนะคะ ดาวน์แค่ 20,000 บาทนะคะ รถสวยสภาพดีมาก ๆ เลยค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ สภาพดีมาก ๆ เลยค่ะ ขับดีพร้อมใช้งานนะคะ มีกล้องส่องถอยด้วยนะคะ ขอคนซื้อนะคะ เงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวได้เลยค่ะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็น body สวยนะคะซันรูฟเป็นระบบไฟฟ้าด้วยค่ะ สภาพดีมาก ๆ เลยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนนะคะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วค่ะ อันนี้ได้สเกิร์ตรอบคันนะคะ สปอยเลอร์หลัง เซ็นเซอร์ด้านหลัง เติมน้ำมัน E10 ได้ด้วยนะคะ รถสวยสภาพดีมาก ๆ เลยคันนี้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ โทรปรึกษาแอมได้เลยนะคะทำงานอะไร อาชีพนะคะ แล้วก็เงินเดือนเท่าไหร่ ประวัติเป็นยังไง มีสินเชื่ออะไรไหม ติดเครดิตไหม โทรปรึกษาได้เลยนะคะ เงื่อนไขของแต่ละไฟแนนซ์ไม่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะหน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,500 เทอร์โบด้วยนะคะ เป็นรถที่ขับดีมาก ๆ เลยค่ะคันหน้าเดิมไม่มีอุบัติเหตุนะคะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 5050858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รถสวยจริงค่ะ คันนี้ไม่ผิดหวังขับดีเครื่องเทอร์โบด้วยนะคะ สภาพดีมาก ๆ เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ